เล่นบอลกันแบบง่ายๆนะคะ ลูกขี้เกียจอะค่ะ ลูกก็จะเขี่ยมาให้แม่ ลูกนอนเล่นค่ะ เล่นไปนะ แม่แบบผ้าเช็ดตัวนะ ขอทางออกไปกินข้าวหน่อย ขยับให้แม่ก่อนนะ แม่จะเปิดทีวีให้พาเพลินก่อนนะ เอาแล้วขอแม่ออกหน่อยพาเพลิน เร็ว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 ขอแม่ไปหน่อย พาเพลินลุกก่อนเร็ว ลุกอึ๊บ เด็กดีขยับให้หน่อยนะ เปิดประตูแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวนะลุกหน่อยลุกก่อนลุกก่อน โอ้โห จริงๆเลยแต่ทะเลาะกันทุกวันค่ะ เรื่องเปิดประตูไปกินข้าวตอนเวลาเนี้ย เดี๋ยวทำหน้าไม่พอใจด้วยนะ
อ้าวเดี๋ยว
มาให้แม่หอมก่อนดิ
แม่หอมก่อน
มาให้แม่หอมก่อน
หาแม่ก่อนไปหาแม่ก่อน
มาหาแม่ก่อนแล้วแม่หอมก่อน มา
เร็วไปหาแม่ก่อน
เร็วๆมาให้แม่หอมก่อน
หาแม่หอมก่อน
มาแน่
ให้แม่หอมก่อน
มาหอมก่อน อ่ะไป รู้เรื่อง
รอก่อนมาแล้ว
วันนี้มีของพิเศษนะคะ เราทำไก่ต้มให้น้องกินบ้างค่ะ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
เดี๋ยวสิบุกเลยเหรอ
โอ้โหเข้าไปถึงในครัวแม่เลยเหรอคะ
บุกเลยเหรอ
บุกถึงในครัวแม่เลยนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงรอนั่งลงนั่งลงนะนั่งลงถอยถอยรอ อยู่งั้น เนี่ยรออยู่ตรงนั้น
กลิ่นมันเย้ายวน รอก่อน
แกะไม่ได้ เดี๋ยวรออยู่ตรงนั้นนั่งรอ นั่งรอ ป้ากินได้ไหมรอ
ฟ้าให้ลูกรอนาน
โอ้ยใจเย็นใจเย็นช้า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  ช้า เยอะนะเนี่ย
ไม่ต้องให้หมดหรอกค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทำมาแล้วให้หมด โถป้ายิ้ม
เดี๋ยวมันจะเสีย เดี๋ยววะ
เสียแล้วลูกจะยังไง แล้วแต่คุณแล้วกันกันนะ <laughs> แหม พอแล้วมาค่ะ มาให้ป้าล้างมือแล้วมาค่ะ เข้าที่ค่ะ ไปเข้าที่ค่ะ ไปที่ค่ะ
ที่เหรอ
ขออนุญาตนะคะ ไม่ได้ลงไปถ่ายข้างล่างค่ะ กำลังจะปิดงานปิดเครื่องแล้วไปค่ะ เข้าที่นะคะ ไปสวัสดีค่ะยัง
ค่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็วมาสวัสดีค่ะก่อนมา มาเพลิน
สวัสดีค่ะป๋าก่อน
เร็ว
พาเพลินไม่เก่งอีกแล้ว
น่ะ
ยอมไม่เก่งอ่ะ นอนได้แล้ว เออหมดเวลาแล้วเข้าใจไหม พอแล้วเข้าใจปะคะ จะกินหมดหม้อของแม่ไม่ได้ นะอ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนเร็วหมดเวลาแล้วนอนไปราตรีสวัสดิ์ก่อนเร็ว
ตีสวัสดิ์ก่อน
ราตรีสวัสดิ์ทำยังไง
ทำไงทำไงกับแม่ก่อน
หมาเก่งทำยังไงคนเก่งทำไง
คนเก่งทำไง
คนเก่งทำยังไงสวัสดีค่ะก่อนสิ คนเก่งทำยังไง
เร็ว
คนเก่งทำยังไงพาเพลินไม่เก่งเลยอ่ะ
เร็วสิ
คนเก่งต้องทำยังไง ไม่ต้องไปมองหม้อแม่ในครัวเอ้ยในห้องน้ำ
พอเลย
พอเลยงั้นไม่ทำก็ไม่ทำ
ทำทีหลังก็อด
นอนไปเลยเออทีหลังก็อดกิน
เข้าใจป่ะ
เอออด